กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แม่ๆ ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวนะคะ รวมทุกลาววันนี้เนาะ วันนี้ต้อมไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เป็นการอัดคลิปแทนเนาะ เรามาดูเลขในตารางกันเลยนะคะ จะมีเลข1นะคะ เลข5 4นะคะ 7 9 0 8นะคะ ตัวเด่นนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ทุกคนเด่นจะเป็นเลข7และเลข9เนาะ เลข9กลับหัวเป็น6ได้นะคะทุกคนเนาะ ตัวเจาะสำหรับเลข7จะมี71นะคะ78เนาะ เลข9ก็จะมี95นะคะ97เนาะ ส่วนตัวกันจะเป็นเลข4นะคะทุกคน ตรงนี้เนาะ ตำแหน่งนี้เลข4นะคะ จะมี41นะคะ45เนาะ แล้วก็49นะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะ10 81นะคะ แล้วก็85นะคะทุกคนเนาะ อย่าลืมกลับหัวเลข9กับเลข6นะคะ65 67 46นะคะ ท่านไหนจะซื้อเลขเบิ้ลก็44และ88นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะจะเป็นชุดนี้เนาะ71นะคะ78นะคะ41นะคะ49เนาะ แล้วก็81นะคะ ห้ามลืมกันเลขพี่น้องนะคะเพื่อนๆ7170นะคะ4140เนาะ1100 8180นะคะ ส่วนท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูด เน้นวิ่งรูดที่ตัวเด่นก็คือเลข7และเลข9รูดเท่ากับรวยนะคะ รูดเท่ากับรอดนะคะนะ มาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆแค้นๆนะคะ แม่ๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวนะ เลข3รูดได้ทุกลาวนะคะ มาต่อกันที่เลขชุด3ตัวนะคะ941นะคะ445เนาะ081นะคะ471นะคะ973เนาะ แล้วก็178นะคะ ห้ามลืมกลับหัว9กับ6นะคะ641นะคะ673เนาะ กันเลขเบิ้ลข้างหน้าแบบนี้455นะคะ เพื่อนๆขาอย่าลืมกันเลขพี่น้อง940นะคะ080 181นะคะ470นะคะ แล้วก็078นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น808นะคะ1818เนาะ สำหรับตัวเน้นนะคะ ชุด3ตัวจะเป็นชุดนี้เนาะ941นะคะ445เนาะ แล้วก็471นะคะ เนาะ เพื่อนๆชอบนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ นำไปเล่นหุ้น ลาวนะคะ ขอโทษเนาะ ลาวได้ทั้งวันเลยนะคะ สำหรับเลขธูปจะเป็นเลขนี้นะคะ 735เนาะปังมากๆนะคะดาวโจรเมื่อคืนคือปังสุดๆเลยนะดาวโจร VIP นะคะ เนาะดาวโจร VIP เลขทูปก็มาเลยนะคะ เนาะ ดาวโจร VIP เลขทูปก็มาเลย2ตัวนะคะ75นะคะปังสุดๆเลยนะดาว V นะคะ ดาว VIP นะคะทุกคนเนาะเลขทูป735เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบนะคะแคปหน้าจอนำไปเล่นได้ทั้งวันเลยนะคะเนาะต้องขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะคะที่เป็นกำลังใจให้ต้อมเนาะขอให้นะคะทุกท่านเนาะมีความสุขนะคะแล้วก็อันนี้นะคะท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะทักไลน์มาได้เลยเนาะ LUCKY ขีดตรงกลางเลข99ตัวรายละเอียดบูชาวัตถุมงคลตามนี้เลยนะคะธูปพารวยนะคะ99 บาทนะคะ30 แท่งส่วนชุดถุงแดงเรียกทรัพย์ถุงเขียวเนื้อทรัพย์ยันท้าวเวสสุวรรณแผ่นทองพระพิฆเนศนะคะเข็มกลัดจี้ท้าวเวสสุวรรณจะได้ธูป10 แท่งเนาะทุกคนนะคะแล้วก็หนังสือทำนายฝันนะฝันพยากรณ์แม่นๆเลยนะคะ79 บาททุกคน นะคะฝันพยากรณ์แม่นๆเลยนะคะ บอกเหตุร้ายเหตุดีเกี่ยวกับฝันของเรานะคะเนาะแล้วก็กำไลองค์พระพิฆเนศ199 บาท V3 สีนะคะทุกคนสีทองสีเงินสีพิงโกนะคะเนาะ ลำไยอบแห้งนะคะแบรนด์ของต้อมเองเนาะแม่จ๋าใบต้อมนะคะ เนาะขนาด100 กรัมนะคะ55 บาทนะคะทุกคนขนาด100 กรัม55 บาทขนาด200 กรัมนะคะ99 บาทนะคะเป็นแบรนด์ของต้อมเองเลยเนาะแม่จ๋าใบต้อม นะคะ300 กรัม150 บาทครึ่งกิโล240 1กิโล460นะคะเป็นเกรดส่งนอกนะไซส์ จัมโบ้เลยไซส์ใหญ่สุดๆเลยนะคะทุกคนสนใจยังไงก็ทักมาได้ค่าจัดส่งเหมาที่40 บาทพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ อุดหนุนต้อมมาโดยตลอดเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบาย